ถ้าบนรันเวย์มีอะไรจีน่ามีทุกชุด
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆเธอใส่ชุดแล้วเธอใส่สวยแล้วดูดิแต่ละชุดน่ะ
จริงเหรอขอบคุณค่ะ
อ่ะพี่ติถามเรื่องอะไร
อ๋ออ๋อ
ว่าเอาเลยไหม
<laughs> เอาเลยเอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลย เอาวันนี้เป็นไงวันนี้เป็นไงบ้างเรา
อ่ะ โสดไหมหรือยังไงเอออ่ะพูด
สภาพจิตใจเราเออ
อ่ะเดี๋ยวก่อนให้หนูตอบอันไหน
อ่ะหนูตอบลงสภาพจิตใจของเราวันนี้เป็นไงบ้างมันแบบ
สภาพจิตใจวันนี้ตอนนี้ก็คือโอเคค่ะดีค่ะ
อโศก
ถ้าพี่ถามว่าหนูโสดไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช
อ่ะ
่
โสดมากี่เดือนอะไรยังไงบ้างรายละเอียด
ยังไงคะแบบเรื่องราวที่ผ่านมา
เอาเท่าที่เราอยาก
อ่าจริงๆโสดมาสักพักใหญ่แล้วค่ะใช่แล้วก็ขอเท้าความก่อนนิดนึงวันนั้นที่ที่ที่ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เพราะว่าวันนั้นมันยังเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังเป็นความคลุมเครืออยู่
อืม ไม่ชัดเจน
ยังไม่ชัดเจนด้วยเราแบบเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่ายังไม่สามารถพูดอะไรได้นะวันนั้นต้องขอโทษทุกคนด้วยค่ะ
อืม
คือมีการเคลียร์ใจกันหลังจากวันนั้น หลังจากอ่าในช่วงเวลานั้น
จริงใช่ใช่ค่ะใช่
ด้วยเรื่องราวทั้งหมดมันมันจากสาเหตุอะไรยังไงคะที่แบบ
เออ
ตัดสินใจเลิกกัน
เอ่อจากสาเหตุหนูอะขอไม่พูดถึงแล้วกันนะคะเพราะว่ามันจบไปแล้วแล้วก็แบบว่าไม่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 อยากแบบพาดพิงถึงใครด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราได้มีการนั่งคุยกันใช่นั่งนั่งคุยถึงความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะว่าเหตุผลเอ่อสาเหตุเหตุและผลมันคืออะไรตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อตัวหนูเองก็เป็นคนที่ ถอยออกมาใช่ค่ะ
อืม
มันเป็น
หนูหนูมีระยะทำใจไหมคะ
มีค่ะ
หนู hurt ไหมคะ
เอ่อ ก็จะบอกว่าไม่ hurt มันก็ไม่ได้เนาะจริงๆเพราะว่าเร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 าจบความสัมพันธ์ทั้งทั้งที่เราแบบยังยังยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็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  hurt ค่ะ
มีมีมือคนอื่นไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมือ
ไม่มีมือที่สามแน่นอนค่ะ
จบที่มือเราเอง
แต่ว่า
จบที่เรามือสองมือของเราสองคู่ เออจริงๆมันยากไหมเพราะว่ามันจบความรักทั้งที่ยังรัก
อ่ะจริงๆเรา
ใช่เอ่อ
อยู่
ต้องบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากแล้วก็คิดกันหนูเอ่อตัวหนูเองคิดเรื่องนี้มาสักพักใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อต้องใช้ความกล้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเองเราเป็นคนแบบค่อนข้างแบบคลั่งรักด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม เพราะที่ผ่านมามันค่อนข้างมีความสุขด้วยกัน
ใช่แล้วเราก็ตัวติดกันค่อนข้างตัวติดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ระยะเวลาที่คบกันอยู่มันก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เราบอกเลิกเขาปะคะ
อืม
ใช่ค่ะหนูเป็นคนบอกเลยใช่ค่ะหนูเป็นคนถอย
จริงๆกับข่าวมันมีผลไหมกับความกดดันที่พอเรามาคบกันแล้วคนก็คาดหวังว่า มีทั้งคาดหวังแล้วมีทั้งแบบว่าคอมเมนต์แย่
หนูจะบอกว่าประเด็นเนี้ยประเด็นข่าวดราม่าต่างๆที่ระหว่างที่คบกันมามันไม่ได้มีผลของกับคู่เราเลยเพราะว่าเออ
ๆอืมอืม
จริงๆเราก็เคยนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบว่า
อืมอืม
ว่ามันมีผลไหมกับความรู้สึกมันไม่มีนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า พูดไงดีมันผ่านมาแล้วเนอะก็ไม่อยากจะไปพูดถึงมันอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าไม่ไม่ได้มีผล
อืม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  แสดงว่าระหว่างที่
เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันมันมีเรื่องที่เราไม่สบายใจเราไม่จำเป็นต้องเลิกเพราะข่าว
อืม
เออเราไม่จำเป็นต้องเลิกกันเพราะข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลิกกันเพราะเราเอง
แสดงว่าระหว่างระหว่างระหว่างที่คบกันเรามีเช็คความรู้สึกกันตลอดเวลา
ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อตัวตัวตัวเขาเองเป็นเป็นแบบว่าค่อนข้างแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อมีนิสัยความเป็นผู้หญิงมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วเราก็เหมือนซึมซับความตรงนั้นมาแล้วก็เลยเหมือนเวลาที่มีอะไรที่มันรู้สึกว่า ติดขัดนะหรือรู้สึกเอ๊ะหรือรู้สึกแบบข้องใจจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆน้อยๆก็จะนั่งคุยกัน
อย่างเมื่อกี้ที่จีน่าบอกว่าเราเป็นคนตัดสินใจบอกเลิกเขาเองนะตอนนั้นคือเราทำไมถึงกล้าที่จะพูดออกไปอะ
มันก็ไม่ได้กล้านะ <laughs> นะวันนั้นก็ยังไม่ได้พูดคำนั้นด้วยซ้ำแต่ว่าเอ่อทุกๆอย่างที่นั่งคุยโดยรวมมันก็หมายความว่าแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
รู้สึกว่าคู่เราไปต่อไม่ไม่น่าจะรอดใช่ไหมถึงแบบเออ
มันไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวแล้ว
มันก็ไม่ได้ไม่ไหวค่ะแต่ตัวหนูเองก็คือเอ่อ จะพูดไงดีอะ อายุเราก็ <laughs> เอ่อสามสิบแล้วแต่เลขสามแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอ่อเหมือน เหมือนก็ มองระยะยาวใช่ค่ะ
อ่ะแสดงว่าสิ่งที่ฟังจีน่ามามันคือเรื่องของอนาคต
มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็คือหยุดวันนี้ดีกว่าปล่อย
ปล่อยอะปล่อย
ปล่อยไปอีก
ขอไม่พูดถึงความได้ไหมนะ
อ่ะได้
แต่ว่า
แล้วอย่าง
นะนะ
ทุกวันนี้ยังสามารถกลับไปเป็นเพื่อนกันได้
ร่วมงานกันเจอกันอะไรเงี้ย
ได้ค่ะได้ได้ได้ ได้จริงๆจริงๆแบบเอ่อก่อนหน้านี้ก็มีแบบว่าเหมือนจะต้องถาม เรื่องบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ยังมีถามไถ่แต่ว่าก็ ไม่ตอนนี้ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเรียกว่าแค่เว้นระยะไม่ไม่ได้เหมือนเดิมแต่แค่เป็นเพื่อนกันได้
เป็นเพื่อนกันได้ค่ะแบบเจอกันได้ร่วมงานกันได้ไม่เราไม่เราไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ
ถ้าวันใดวันหนึ่งทอยเปิดทางนั้นเปิดตัวก่อน
ในมุม
เราจะโอเคไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยินดีด้วยจริงๆไม่มัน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 ไม่ได้เป็นความรู้สึกมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีหนูเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าหนูจะมีระยะของหนูค่ะถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยเรายังทำใจไม่ได้หนูจะแบบไม่เช็คไม่ดูไม่อะไรเลยจะทำใจจะอยู่จะอยู่กับตัวเองแล้วถ้าทำได้แล้วคือทุกอย่างโอเคมากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วในวันนี้คือสำหรับเราร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ใช่คือณวันนั้นที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หนูไม่สามารถพูดอะไรได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ณวันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ณวันนี้ วันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่าแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่ะพี่ถามอนาคตกับกับความรักครั้งใหม่เรามองมันยังไง
เปิดใจ ใดๆผู้ชายหนูก็แบบสวย
โอ้ใจใส่ผู้ชายกูก็
อ๋อหนูก็สวยใช่ไหม <laughs> คำถามฝั่งนี้เขาตรงกว่า
ดึงดึงดราม่าแล้วขึ้นกระชาก ไม่ดึงขึ้นกระชากเลยอ่ะ
หนูก็สวยหนูก็ต้องมี
เออ
ผู้ชาย
ผู้ชายเอออย่างเงี้ย
เออจริงๆหนูไม่ได้ปิดไม่ไม่ไม่ได้ปิดค่ะแต่ว่าแบบว่าพอเราเหมือนอายุเราแบบเยอะขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือน
เออ
จะพูดไงดีอะ ถ้าสมมติว่าการเริ่มต้นใหม่ของหนู เออเรารับรู้ได้ว่าแบบว่ามันยังไม่ใช่เราก็ไม่อยากให้เขาเสียเวลา
อืม
เออใช่
แสดงว่าถ้ามีคนที่เข้ามาเรื่องอนาคตมันจะต้องเป็นเรื่องที่
คือหนูไม่ได้อยากคบใครแบบว่า
มองไปที่ทางเดียวกัน
puppy love หรือฉาบฉวยแล้วอะค่ะคือหนูหนูอยากหนูอยากแบบว่าเอ่อมั่นคงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากที่แบบ
คือมันมองอนาคตอะคือ ถ้ามันคลิกแล้วมันไปด้วยกันสบายใจคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบ เนี่ยชีวิตผู้หญิงมันไม่ได้ต้องการอะไรมาก
แต่หนูไม่กดดันตัวเองใช่ไหม
ไม่กดดันตัวเองไม่กดดันตัวเอง
คนคนที่จะทำให้เรารู้สึกมั่นคงต่อไปต้องเป็นยังไง checklist ยังไงแบบไหนอะไรเงี้ย
<laughs>
เอาแบบอย่างเงี้ยแบบ
เออ
รวย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ไม่ไม่เรื่องฐานะไม่ได้ติดเลยค่ะ แต่ติดแค่แบบว่า
อ่า
หล่อ
หนูหนูหนูยัง หล่อมันก็สิ่งสำคัญหล่อมันก็คือสิ่งสำคัญก็คือแบบว่าเออแต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าหนูชอบคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่า
ไม่เสร็จ
mindset นิดนึงอ่ะมีความคิดนะแบบว่าสามารถแบบว่าถ้าสมมุติว่าตอนเนี้ยฉันหลังชนฝาแล้วฉันอยากได้คำปรึกษาใช่มีความเป็นผู้นำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เป็นผู้นำมีความเป็นผู้นำ
คือถ้าเกิดใครมาแบบเอ้ยเดี๋ยวมาลองทดสารก่อนไม่ต้องใช่ไหมเอาแบบ
มาอะไรนะคะ
มาแบบแวะเวียนมาแวะเวียน
แวะเวียน
แวะเวียนมาไม่ไม่รับค่ะไม่รับ
มา อ๋อแสดงว่าคือมาปุ๊บต้องมองอนาคตฉันก็จะมองอนาคตอยู่
ใช่ก็คือจริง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 ๆก่อนหน้านี้มันก็มีมีมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็แค่รู้สึกว่าเออถ้าถ้าลองเริ่มคุยไปสักสองสามวันเราจะรู้แล้วแหละผู้หญิงมันจะมีเซนส์แบบว่าเออใช่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ก็แบบเออแบบคุณจะได้ไม่เสียเวลาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกันดีกว่า
เซนเซน
หมดเวลาวูบวาบแล้วแบบลมเพลมพัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แก่แล้วว่าเนี่ยข้อขาไม่ดีแล้วเนี่ย
อ๋อ
คำถามที่เป็นนี่เดอะช็อกมากเลย
อ่ะแล้วพวกพี่ล่ะลูกสาวพี่ก็แก่เหมือนกัน
ไม่แต่พวกแบบผู้พี่แบบอยู่ได้ไงแซบไง
แจ็คกะลินแก่กว่ากู พี่ปุ้ยแก่กว่ากูอีก
จีน่าณณวันนี้เสียดายเวลาไหมคะ
ไม่เสียดายไม่เสียดายเวลา
แต่ถ้านานกว่านี้
แสดงว่าสิ่งที่ผ่านมามันคือมีแต่เรื่องราวที่แบบว่ามองแล้วมันยิ้มมีความสุข
มีแต่ความทรงจำที่ดี
คือเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งในชีวิตเราค่ะก็ก็เขาก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็คือโสดตอนนี้สโลแกนอะไรคะโสดสวยแซ่บยังไงบ้างอะ
โสดจีบได้
จริงเหรอมันต้องมีสโลแกนด้วยเหรอ
ขายของ
โสดจีบได้ไหม
ใช่มันต้องมีแฮชแท็กอะไรอย่างงี้
ต้องเซลล์นิดนึง
แต่เราสวยขึ้นนะ
ต้องเซลล์เหรอจริงเหรอขอบคุณค่ะ
เอาโอกาสเนี้ยแหละต้องเซลล์เพื่อให้คนได้รู้
ฉีดยาอยู่ฉีดยา
ฉีดยากันเหรอ
ไม่งั้นพี่ถามเลยสเปคที่จะต้องผู้ชายคนที่จะเข้ามามันเขาจะต้องแบบว่าเตรียมพร้อมยังไงบ้างหรือว่ามีโปรไฟล์ยื่นลงมา
อ่ะ ใช่อ่ะ
ของคนไม่เล่นเลย
เรซูเม่
จริงจริงๆตอนเนี้ยเออขอคนไม่เล่น
เออของคนไม่เล่น
แล้วก็แบบขอขอสูงหน่อยแล้วกันแค่นั้นอ่ะไม่ไม่ต้องนั้นไม่ติดค่ะ
เพราะเราสูงแล้ว
เอา
ใส่ฝอได้ไหมใส่ฝอ
รวยเลยอะไรก็ไม่เกี่ยว
ขอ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 เป็นไทยแล้วกันค่ะ
เอาเหรอแต่
ใส่ฝอไม่เอา
ตีอะไรอย่างเงี้ยได้โซนโซนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาฝรั่งเหรอะคะแต่น่าจะสเปคฝรั่ง
ไม่ ไม่เลย
อันนี้บริษัทหาคู่เหรอ
เพราะว่า
ไม่รู้ว่าหนู
บริษัทหาคู่เหรอวะ
ยังชอบยังชอบคนไทยอยู่ละกันเออ
อ๋อ
โอเคครับ
อ่ะไม่ใส่ฝอว่ะ
ไม่สายฝอ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ขอคนไม่เล่นของชอบมากอันนี้
แจ็คกะลีนเหมือนบริษัทหาคู่อ่ะ
เออใช่ตอนนี้เหมือนบริษัทหาคู่อ่ะ
ให้ตีทีละข้อได้นะ
เชียร์ลูกสาว
เออเชียร์ลูกสาวโอเค
ได้นะได้นะ
ใช่ค่ะอินเสิร์ตเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ถ่ายรูปหน่อยลูก
ได้ค่ะ